ไม่มีเงินเลย อยากจะกู้เงิน แต่จะกู้แบบไหนดีสำหรับใครที่เป็นพนักงานออฟฟิศนะที่เงินเดือนหมดไวและสำหรับใครที่เป็นเจ้าของกิจการเราต้องการเงินทุนหมุนเวียนแล้วก็วันนี้มีคำตอบ
นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ
ใครที่อยากจะกู้เงิน แต่ไม่รู้ว่าจะไปกู้เงินแบบไหนดี เพราะว่าสินเชื่อสมัยนี้เนี่ยมีเป็น 10 แบบ ไม่ได้มีแค่แบบเดียวให้เลือกนะ ฉะนั้นเลือกให้ถูก ไม่งั้นแล้วเป็นหนี้บานกันแน่ การที่กู้ผิดก็อาจจะเป็นการเพิ่มภาระกันได้ แล้วถามว่าจะกู้แบบไหนล่ะ แล้วใครจะกู้ และคุณจะกู้ยังไงหากว่าคุณเป็นพนักงานทั่วไปเนี่ยแนะนำเป็นสินเชื่อเป็นต่อแคชนะ ตัวนี้เป็นสินเชื่อสำหรับใช้จ่ายส่วนตัว และถ้าหากใครเป็นเจ้าของกิจการแล้วก็แนะนำเป็นสินเชื่อเป็นต่อแคชพลัสเพราะว่าเป็นสินเชื่อสำหรับคนทำธุรกิจ แล้ว2ตัวนี้มันแตกต่างกันยังไง อันไหนมันจะเหมาะกับคุณ วันนี้เรามาเจาะลึกกันต่อเลย เป็นต่อแคชเหมาะกับใคร มันก็เป็นเงินสำรองฉุกเฉินของมนุษย์เงินเดือน ฉะนั้นก็เหมาะสมกับคนที่ต้องการเงินฉุกเฉินกู้สูงสุดได้ถึง 100,000 บาท อนุมัติด้วยไวใช้เงินได้อย่างต่อเนื่อง และไม่ใช้ก็ไม่ได้เสียดอกเบี้ย ดอกเบี้ยอยู่ที่ 19% จนถึง 25% ต่อปี ผ่อนชำระขั้นต่ำ 8% ของยอด แต่ไม่ต่ำกว่า 500 บาท สินเชื่อเป็นต่อแคชพลัสเหมาะกับใคร เหมาะสำหรับคนทำธุรกิจที่ต้องการเงินหมุนเวียน กู้ได้สูงสุด 100,000 บาท โดยที่ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือคนค้ำประกัน อนุมัติด้วยไว เงินเข้าไว ดอกเบี้ยอยู่ที่ 28 จนถึง 33% ต่อปี ผ่อนชำระขั้นต่ำ 8% ของยอด แต่ก็ไม่ต่ำกว่า 500 บาทเช่นเดียวกัน เปรียบเทียบกันชัดๆ เลือกกู้แบบไหนให้มันเหมาะกับคุณ สินเชื่อเป็นต่อแคชสำหรับใช้ส่วนตัว ก็จะเป็นเงินสำรองฉุกเฉินใช้เมื่อจำเป็น รายได้ต่ำสุด 15,000 บาทก็สามารถกู้ได้ ดอกเบี้ยก็ถูกกว่าอยู่ที่ 19 จนถึง 25% ต่อปี ส่วนสินเชื่อเป็นต่อแคชพลัสสำหรับทำธุรกิจเหมาะกับเจ้าของกิจการที่ต้องการเงินหมุนเวียน รายได้ขั้นต่ำคือ 20,000 บาท อนุมัติได้ไวไม่ต้องใช้หลักประกัน พนักงานทั่วไปถ้าเกิดว่าเงินเดือนหมดก่อนสิ้นเดือน ต้องการเงินสำรองฉุกเฉิน ให้เลือกเป็นสินเชื่อเป็นต่อแคชน่าจะเหมาะสุด แต่ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเงินหมุนไม่พอ เลือกเป็นสินเชื่อเป็นต่อแคชพลัสก็น่าจะตอบโจทย์มากกว่า เลือกให้เหมาะกับคุณ แล้วการเงินของคุณจะไม่มีสะดุด เลือกให้เหมาะกับคุณ แล้วการเงินจะไม่มีสะดุด สินเชื่อเป็นต่อแคชและสินเชื่อเป็นต่อแคชพลัสสมัครง่ายผ่านไลน์แค่ไม่กี่ขั้นตอน แอดไลน์เข้าไปได้เลย กู้เท่าที่จำเป็นนะ ใช้เงินให้เป็น แล้วชีวิตจะไม่มีสะดุด
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ